มาติดตาม Big War ผ่าโลก ขยายแนวรบปูตินตั้งทีมเสนาธิการใหญ่คุมศึกยูเครน ยันเศรษฐกิจรัสเซียแกร่ง ซัดกรรมสนองยุโรปเศรษฐกิจติดหล่มเอง ฝ่ายตะวันตกฮือฮากันใหญ่ว่ารัสเซียเปลี่ยนม้าศึกอีกแล้ว หารู้ไม่ว่าการที่ประธานาธิบดีปูตินประกาศทีมเสนาธิการใหญ่คุมภารกิจยูเครนเป็นความเคลื่อนไหวที่เชื่อมโยงกับขนาดสนามรบที่กำลังเพิ่มขึ้นและมีความซับซ้อนของการประสานงานกองกำลัง เรื่องนี้กระทรวงกลาโหมได้มีการเปิดเผยรายชื่อทีมใหญ่ในครั้งนี้เป็นครั้งแรก แนวโน้มการขับเคี่ยวในสนามรบจะขยายพื้นที่มากขึ้น มีการประสานงานที่ซับซ้อนขึ้น เพราะศัตรูเปิดหน้าเล่นกันอย่างโจ่งแจ้งแล้ว แต่ทั้งหมดนี้ยังคงอยู่ภายใต้การนำของผู้บัญชาการสูงสุดคือประธานาธิบดีปูติน วันที่ 12 มกราคม 2566 สำนักข่าวรัสเซียทูเดย์และสปุตนิกรายงานว่า นายพลวาเลรี เกราซิมอฟ ประธานเสนาธิการทหารรัสเซีย ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้นำกลุ่มกองกำลังร่วมของมอสโกในภารกิจยูเครน กระทรวงกลาโหมระบุในแถลงการณ์เมื่อวันพุธที่ผ่านมา รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเซอร์เกย์ ซอยกูได้มีการเปิดเผยรายนามการแต่งตั้งดำรงตำแหน่งใหม่ในปฏิบัติการพิเศษทางทหารในปี 2566 พลเอกวาเลรี เกราซิมอฟ เป็นผู้บัญชาการกองกำลังผสมในปฏิบัติการพิเศษทางทหาร พลเอกเซอร์เกย์ ซูโรวิกิน เป็นรองผู้บัญชาการของกองกำลังผสมในปฏิบัติการพิเศษทางทหาร พลเอกโอเล็ก ซายูคอฟ เป็นรองผู้บัญชาการกองกำลังผสมในปฏิบัติการพิเศษทางทหาร พลโทอเล็กซิคิม เป็นรองผู้บัญชาการกองกำลังผสมในปฏิบัติการพิเศษทางทหาร ซอยกูระบุว่าความจำเป็นในการยกระดับกองบัญชาการการปฏิบัตินั้นเชื่อมโยงกับขนาดที่เพิ่มขึ้นของภารกิจการสู้รบ และความจำเป็นในการประสานงานอย่างใกล้ชิดระหว่างหน่วยต่างๆ ตลอดจนสาขาต่างๆของกองทัพ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวจะปรับปรุงการสนับสนุนด้านโลจิสติกส์และประสิทธิภาพการบังคับบัญชาสำหรับกองกำลังรัสเซียในยูเครนด้วย ก่อนหน้านี้ประมาณ 3 เดือน กระทรวงกลาโหมได้มีการแต่งตั้งให้พลเอกซูโรวิกิน ซึ่งเป็นผู้บัญชาการของกองกำลังอากาศรัสเซีย เป็นผู้นำในภารกิจ และได้แสดงบทบาทของกองกำลัง Air Force ของรัสเซียอย่างดีเยี่ยม ได้รับรางวัลและอิสริยาภรณ์มาแล้วเมื่อแนวรบขยายตัวภารกิจซับซ้อนจึงต้องมีการแต่งตั้งการนำเป็นทีมอย่างสอดคล้องกับสถานการณ์ใหม่ เกราซิมอฟเป็นที่รู้จักในฐานะหนึ่งในผู้บัญชาการทหารสูงสุดของรัสเซีย และเป็นนักยุทธศาสตร์ที่มีชื่อเสียง ผู้ซึ่งได้รับความเคารพจากวาเลรี ชาลุชนี ผู้บัญชาการระดับสูงของเคียฟ ย้อนกลับไปในเดือนกันยายนชาลุชนีบอกกับไทม์ว่าเขาเรียนรู้จากเกราซิมอฟนายพลชาวยูเครนยอมรับในเวลานั้นว่าฉันอ่านทุกอย่างที่เขาเคยเขียนเขาเป็นผู้ชายที่ฉลาดที่สุดและฉันก็คาดหวังในตัวเขาไว้มากเกราซิมอฟไปเยี่ยมกองกำลังที่สู้รบในยูเครนหลายครั้งเพื่อปรับปรุงการประสานงานระหว่างกองกำลังแต่ไม่ได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติการโดยตรงจนถึงขณะนั้นในเดือนธันวาคมปีที่แล้วเคียฟยอมรับว่าพยายามสังหารเกราซิมอฟระหว่างการเยือนครั้งหนึ่งโดยที่ก็ไม่ได้มีการบอกล่วงหน้าเมื่อเดือนเมษายน 2565 แม้ว่าสหรัฐจะคัดค้านก็ตามแต่ก็ทำไม่สำเร็จในตะวันตกเกราซิมอฟถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้เขียนหลักคำสอนเจราซิมอฟคำสรุปนี้ถูกบัญญัติขึ้นในปี 2013 โดยนักเขียนและผู้เฝ้าดูชาวรัสเซียชื่อมาร์เกเลออันติและถูกสื่อตะวันตกโฆษณาเกินจริงว่าเป็นคู่มือระบบสงครามลูกผสมของรัสเซียที่ไม่เหมือนใครโดยผสมผสานวิธีการทางทหารและไม่ใช่ทางทหารเข้าด้วยกันมอสโกไม่เคยยืนยันการมีอยู่ของหลักคำสอนดังกล่าวแต่เกราซิมอฟเองเคยเขียนไว้ในปี 2019 ว่าฝ่ายตะวันตกกำลังใช้วิธีสงครามลูกผสมกับรัสเซียก่อนการเปิดปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครนด้วยซ้ำนายพลอีก2คนได้รับการแต่งตั้งเป็นนายทหารผู้ทำงานใกล้ชิดในการรณรงค์ทางทหารที่กำลังดำเนินอยู่ในยูเครนหนึ่งในนั้นคือผู้บัญชาการกองกำลังภาคพื้นดินของรัสเซียนายพลโอเล็ก ซายูนอฟเขาเป็นนายทหารอาชีพที่มีประสบการณ์เขาเคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองพันและหัวหน้าเขตทหารตะวันออกไกล ก่อนที่จะมาเป็นรองหัวหน้าเสนาธิการทั่วไปและผู้บัญชาการกองกำลังภาคพื้นดินอีกคนคือพันเอกอเล็กซิคิมรองหัวหน้าเสนาธิการทหารก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นหัวหน้าสถาบันผสมอาวุธและกองทัพรัสเซียและเป็นที่รู้จักในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารที่มีประสบการณ์เขายังเป็นศาสตราจารย์และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาด้านวิทยาศาสตร์การทหารนอกจากเปิดตัวทีมใหญ่แล้วในการประชุมคณะรัฐบาลประธานาธิบดีปูตินยังได้มีการสรุปสถานการณ์ทางเศรษฐกิจและผลกระทบจากการคว่ำบาตรของสหรัฐและพวกเอาไว้ได้อย่างชัดเจนว่าศัตรูคาดผิดว่ารัสเซียจะล่มสลายแต่ระบบการเงินและการธนาคารของรัสเซียและเศรษฐกิจโดยรวมกลับมีเสถียรภาพและกำลังพัฒนาในเชิงรุกการคว่ำบาตรและแรงกดดันจากนานาชาติไม่สามารถสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อเศรษฐกิจของรัสเซียได้ตะวันตกกลับจมในกับดักเศรษฐกิจถดถอยเสียเองอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงเขากล่าวย้ำว่าเรามั่นใจได้เลยว่าระบบการเงินและการธนาคารของประเทศและเศรษฐกิจโดยรวมอยู่ในสภาพที่มั่นคงและกำลังพัฒนาในเชิงรุกมีเหตุผลทั้งหมดที่ทำให้เชื่อว่าอัตราดังกล่าวจะยังคงอยู่ในปี 2566 ประธานาธิบดีปูตินขอบคุณรัฐบาลสำหรับการทำงานที่มีประสิทธิภาพตลอดปี 2565 ซึ่งช่วยให้รัสเซียต้านทานแรงกดดันจากนานาชาติท่ามกลางการคว่ำบาตรที่ไม่เคยมีมาก่อนซึ่งกำหนดโดยสหรัฐและพันธมิตรเขาเน้นย้ำข้อเท็จจริงที่ว่าควรมีความพยายามมากขึ้นในการจัดหากองกำลังรัสเซียที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในยูเครนที่จะยืดเยื้อเพราะฝ่ายสนับสนุนจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในพื้นที่สู้รบนอกจากนี้รัสเซียควรขยายขีดความสามารถทางเทคโนโลยีของเศรษฐกิจตนเองและสนับสนุนการสร้างอุตสาหกรรมใหม่สร้างงานให้เพียงพอขณะเดียวกันก็เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับภาคการเงินอุตสาหกรรมการเกษตรและสาขาเศรษฐกิจอื่นๆด้วยท่ามกลางการขับเคี่ยวของสงครามทำลายล้างประชาชาติรัสเซียจากสหรัฐและพวกประธานาธิบดีปูตินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศเซอร์เกย์ ลาฟรอฟได้รับตำแหน่งนักการเมืองยอดนิยมประจำปี 2022 จากโพลสำรวจประจำปีของสำนักงานรัฐบาลชนะศึกหรือจะสำคัญเท่าชนะใจประชาชน
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น 9 บทความ 9 นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ 1,000 เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด 1 ตัว ในราคาเพียง 1,200 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร 02 114 6663